ก็กระทันหันนะเราทั้งสามเพิ่งรู้ว่าว่าต้องมีการเอ่อ ตรวจตรวจร่างกายปกติจะเขาจะบอกล่วงหน้า แต่ความที่ผมทั้งสามเนี่ยต้องไปทำการค้าแข้งที่ประเทศจีน Chinese Eight Ball ก็เลยทำให้เราเนี่ย เอ่อพอเราต้องไปอยู่สองสามอาทิตย์เนาะ
ค่ะ
ทำให้เวลามันไม่ match ก็เลยทำให้ก็ ก็เดี๋ยวจะมีการตรวจทีเดือนมกราเพราะฉะนั้นทุกซีเกมทุกเอเชียนอินดอร์เกมทุกคนจะต้อง แสดงความฟิตใช่ไหมครับ ซึ่งครั้งสุดท้ายที่ผมไปได้เหรียญทองมาที่ที่ไหนว่ากัมพูชาเกมผมก็ไม่ผ่านด้วยนะครั้งสุดท้ายอ่ะนั่นก็เป็นอุทาหรณ์หรือเป็นวิทยาทานให้กับเด็ก ทุกทุกท่านนะฮะไม่ใช่เป็นฝีมืออย่างเดียวต้องร่างกายต้องฟิตด้วยครับ ซึ่งความดันของภาสกรนี้ดีมากฮะร้อยสิบห้าผมแอบดูอยู่
เป็น ส่วน วันเนี้ย เหนื่อยไหม ดูเป็นไงเหนื่อยไหมดู
ผมเหรอ ผมเหนื่อยแต่รู้สึกดีแล้วเพราะผมจริงผมงดการวิ่งมาเดือนหนึ่งแล้วแต่เดี๋ยวผมจะเริ่มวิ่งเพราะความที่มีแข่งขันติดติดกันไปตลอดเลยก็เลยทำให้นักกีฬาเนี่ยนอนหลับบ้างฟิตบ้างไม่หลับบ้างมันผมว่าทุกคนเป็นหมดอ่ะมันมีศึกศึกผมกับโดยเฉพาะภาสกรเนี่ยกำศึกหนักมา ทั้งหกแดงทั้งนอกลีกในลีกไม่ต่ำกว่าห้าหกทัวร์นาเมนต์ ซึ่งภาสกรรู้ดีว่าโอ้โหคุณไม่ใช่ว่ามีฝีมืออย่างเดียวนะคุณต้องมีร่างกายที่ว่า
กาย
ถ้าร่างกาย แข็งแรงสมบูรณ์มันก็หัวสมองก็จะ bright นะครับผม
โอเคครับมาทางแอมครับเป็นไงแอมวันนี้ตรวจร่างกายแล้วก็ไปแข่งขันจีนมาหลายแมตช์แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็วันนี้ตรวจร่างกายก็ สดชื่นดีค่ะเพราะว่าหนูส่วนตัวหนูไม่ค่อยออกกำลังกายอยู่แล้ว วันนี้ก็รู้สึกดี
เหงื่อไม่ออกเลย
รู้สึกดีค่ะที่ได้มาออกกำลังกายบ้าง แล้วก็ไปแข่งที่จีนก็ชอบค่ะก็คิดว่า
อืม
เอ่อว่าจะไปอีกหลายๆครั้งแล้วก็น่าจะหันเหไปเล่นทาง Chinese Eight Ball นะคะ
อืมเพราะว่าตอนนี้ได้แชมป์พูลเก้าลูกผู้หญิงด้วย
ค่ะ
อืมแล้วคิดว่าคิดว่าพูลแปดลูกในประเทศไทยเนี่ย
อุ้ย
น่าจะมีโอกาสได้ มีแข่งขันไหมเพราะว่ามันเกิดการบูมในต่างประเทศแล้ว
คิดว่ามีนะคะ เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยจีนเนี่ยบูมมากเงินรางวัลก็ค่อนข้างสูงแล้วก็มีต่างชาติเนี่ยก็เริ่มให้ความสนใจ หนูคิดว่าถ้า เราให้ความสนใจตรงนี้ด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างอาชีพของเราค่ะ
อืมอ่ะส่วนกรครั้งแรกเลยไปเล่นพูลแปดลูกที่จีนวันนี้ตัวร่างกายรู้สึกว่า
ครับผม ครับผม ก็
ขาทรงตัวนิ่งมากเลย การทรงตัว
อ๋ออันอันนั้นก็ balance ก็ถือว่าก็ทำได้ได้ค่อนข้างดีมาตลอดอยู่นะครับแต่ว่าเรื่อง ความฟิตอื่นๆก็ถือว่า drop drop ลงไปครับเพราะว่าก็อย่างที่พี่ต๋องบอกเรากำศึกกันมาต่อเนื่องไม่ค่อยได้มีเวลาออกกำลังกันเท่าไหร่ครับก็วันนี้ก็ถือว่าหนักหนักเหมือนกันปั่นจักรยานครับผม
อืมส่วนแปดลูกที่จะแข่งที่จีน
ส่วน ก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกนะครับก็อยากจะไปลองอะไรที่มันท้าทายตัวเองดูแล้วก็ใหม่ๆดูมั่งก็อย่างพี่ต๋องไปก็ไปท้าทายตัวเอง
ใช่ใช่ครับ
ไปลองกีฬาที่เขากำลังแบบนิยมกันตอนนี้ครับที่ประเทศจีนก็เผื่อเราได้ ได้เทคนิคได้อะไรมาเพิ่มเติมก็ถือว่าเป็นประโยชน์ทั้งหมดนะครับ
อืม นะครับฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนคนไทยไหมเชียร์เราแปดลูกหน่อย
ก็จริงๆแล้วทุกคนก็ให้ให้ความร่วมมือมาตลอดตลอด สี่สิบ ปีเลยดีกว่าไม่ว่าจะเป็นคิวสปอร์ตแต่ผมอ่ะอยากอยากอยากให้ทุกๆท่านเนี่ยเชียร์ พูลบ้าง แครอมบ้างสนุกเนี่ยเชียร์เชียร์มาพอสมควรแล้วบิลเลียดบ้างหรือ Chinese eight ball กำลัง เด็กใหม่ไฟแรงเลยผมเชื่อว่าในอนาคตข้างหน้าอีกไม่นานเนี่ยผมเชื่อว่าทำไมถึงมันกำลังทำอยู่ณตอนนี้ผมเพราะประเทศจีนเนี่ยตอนนี้เขามี มีมีมีมืออาชีพเยอะอยู่นะ
เยอะ
แต่การแบบว่าประชากรก็พันสามร้อยกว่าล้านคนผมเชื่อว่าตอนนี้การ turn pro แต่ละปีของจีนเนี่ยนักกีฬาเขาเก่งๆเกือบพันชีวิตนะครับแต่ไป turn pro อยู่แทบไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ชีวิตเขานั่นแหละเป็นที่ที่มาของการที่เขามาสร้างทัวร์ใหม่ เหมือนสร้างอเมริกันฟุตบอลเหมือนอเมริกาฮะเพื่อให้ นักกีฬาของเขาอยู่รอดแล้วก็ฝึกฝนบวกกับ on top ก็คือเงินรางวัลดีมากซึ่งอีกหน่อยอีกไม่นานนี้ไม่ว่าจะเป็นผมเป็นกร ใครจะไปรู้เราจะอยู่แถบเนี่ยฮะหากินในประเทศพี่น้องกัน
แชมป์แชมป์เท่าไหร่ฮะแชมป์เท่าไหร่เห็นบอกแชมป์มี
รายการนี้ใช่ไหมฮะหกแสนหยวนฮะสามล้านบาทคูณห้าเข้าไปนะครับนี่คือรายการ หนึ่งในสี่ เอ่อเก็บคะแนนที่ผมทราบนะตอนนี้เก็บคะแนนหรือเปล่าวะ
หกล้านหยวนนี่ก็สามสิบ
เอ่อ
ไม่หกหกแสนหยวนหกแสนหยวน
ล้านเลย หกแสนหยวน
เก็บคะแนนไหม
ก็ ก็
สิบห้า
อันนี้หนูหนู
แต่แต่เดี๋ยวเราไปฐานะใน ในแขกรับเชิญนะฮะเดี๋ยวเราก็ยังไม่รู้อะไรมากเลยไม่สามารถบอกบอกอะไรได้มากกว่านี้แต่รับรองว่าทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมดอาจจะเป็นรองเรื่องแท็กติกเรื่องรูปเกมแม้นั่งผมก่อนเอ่อแอมแอมก็เพิ่งได้คิวมา ไม่เกินหกเดือนมาผมเพิ่งได้คิวมาสองสามวันนี้กอยก็เพิ่งได้คิวเพราะทุกอย่างเป็นการเปิดศักราชใหม่แต่เรายินดีครับเราอยากให้เกมนี้เปิด worldwide โดยเฉพาะในเอเชียเนี่ยเราต้องการ นักกีฬาเพื่อไปสู้ใครจะไปรู้อีกหน่อยอาจจะมีฝรั่งมาเล่นกับเราเยอะก็ได้
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ใช่ไหมครับ